สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สิบสองเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราเจอกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับแต่ช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของกรมวิทยาศาสตร์ การแพทย์นะครับได้ มีมาตรการในการป้องกันโควิดแบบสมบูรณ์แบบนะครับด้วยการฉีดวัคซีนกระตุ้นทุกๆสามเดือนถึงสี่เดือนด้วยกันนะครับแนวคิดนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ อาชวินโรจนวิวัฒน์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าข่าวครับส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับวันนี้เรื่องของทักษะในการปรับตัวเพื่อเตรียมความพร้อม รับกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเจ็ดประการด้วยกันนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมชายตู้แก้ว ผู้อำนวยการกองประเมินผลกระทบต่อสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ ธนาคารออมสินครับขอแจ้งว่าตามที่มีมิจฉาชีพได้นำเอาภาพของผู้บริหารระดับสูงของธนาคารออมสินไปใช้ ทำเป็นภาพประจำตัวในสื่อโซเชียลแล้วก็ตั้งชื่อที่เกี่ยวโยงกับทางธนาคารออมสินพร้อมกับมีการหลอกลวงว่าจะมีการให้สินเชื่อหรือว่าปล่อยเงินกู้ต่างๆด้วยการให้กดลิงก์หรือว่าทักแชทเข้าไปในการสนทนานะครับธนาคารออมสินขอย้ำนะครับแล้วก็แจ้งเตือนว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยธนาคารออมสินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดแล้วก็ไม่มีการเปิดสื่อโซเชียลเพื่อให้บริการปล่อยสินเชื่ออย่างที่เป็นข่าว อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อสังเกตที่จะช่วยในการยืนยันว่าสื่อโซเชียลเป็นบัญชีทางการของผู้ใช้จริงหรือว่าเป็น Official ของธนาคารออมสินนั้นนะครับก็จะมีทั้งสื่อโซเชียล Facebook ซึ่งจะต้องมีเครื่องหมายถูกสีฟ้า Verify อยู่ท้ายชื่อ สื่อโซเชียลแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นโลเอ่อเป็นโล่สีเขียวอยู่ด้านหน้าชื่อนะครับซึ่งถ้าหากว่าประชาชนพบเห็นพฤติกรรมในสื่อโซเชียลใดแล้วน่าสงสัยหรืออาจจะส่อไปในทางหลอกลวงนะครับขอให้ติดต่อสอบถามหรือแจ้งมายัง จี เอส บี Contact Center ด้วยนะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือช่องทางออนไลน์ดังกล่าวก็ได้นะครับรวมถึงสาขาของธนาคารออมสินที่ท่านสะดวกโดยธนาคารจะดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายให้ถึงที่สุดต่อไปนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังครับเราจะมอบ กล่องใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับไดอารี่นะครับจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถาม แล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามจะตามมานะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสิน ได้นำเสนอสินเชื่อส่วนบุคคลของธนาคารออมสินโดยมีวงเงินสินเชื่อ ไม่เกินสิบเท่าของรายได้นะครับหรือไม่เกินรายละ ห้าแสน บาทมีระยะเวลาการชำระคืนนานเจ็ดปีด้วยกันนะครับสมัครง่ายๆครับเพียงแค่เข้าไปสมัครในแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินนะครับสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารออมสินโดยมีวงเงินสินเชื่อไม่เกินสิบเท่าของรายได้และไม่เกินรายละ ห้าแสน บาทหรือไม่เกินรายละ ห้าแสน บาทนะครับผ่อนชำระได้นานเจ็ดปีด้วยกัน การสมัครก็เข้าไปสมัครได้ทางแอปพลิเคชัน MyMo นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อส่วนบุคคลของธนาคารออมสินซึ่ง ได้ ออกผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมานะครับจะมีวงเงินสินเชื่อไม่เกินสิบเท่าของรายได้ หรือถ้าคิดเป็นจำนวนเงินต้องไม่เกินจำนวนเท่าไหร่นะครับไม่เกินจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่เก้ากันยายนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดสมุทรปราการครับขอแสดงความยินดีกับคุณวิชุหอเล็กด้วยนะครับส่วนรางวัลพิเศษ ประจำเดือนสิงหาคมซึ่งมีอยู่สองท่านก็มีจากจังหวัดปทุมธานีแล้วก็จากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณวณียิ้มประเสริฐจากกรุงเทพมหานครแล้วก็คุณยุวดีสิริชัยวัฒนาโยธินจากจังหวัดปทุมธานีนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ การ ใช้วัคซีนกระตุ้นสำหรับป้องกันโควิดให้สมบูรณ์แบบนะครับต้องกระตุ้นกันทุกๆ สามถึงสี่ เดือนด้วยกันพูดคุยกับนายแพทย์อาชวินโรจนวิวัฒน์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับครับก็ เขาเรียกว่าอะไรนะครับจริงๆแล้วจำเป็นต้องกระตุ้นทุกๆสามเดือนถึงสี่เดือนเลยใช่ไหมครับคุณหมอฮะ
อ๋อตอนตอนนี้เราคำแนะนำให้ห่างจากเข็มสุดท้ายนะ ถ้าเกินสี่เดือนแล้วอ่ะ
ครับ
สามารถรับการฉีดได้ครับ
อ๋อถ้าเกินนะฮะอย่างอย่างสมมติเนี่ยผมในเข็มสุดท้ายเข็มที่สามเดือนกุมภาพันธ์นะคุณหมอ
ก็ควรจะฉีดแล้วครับ <laughs> เว้นมาเจ็ดเดือนแล้วครับ
<laughs> ลืมไปเลยครับ <laughs> อ่ะ
ครับ
ทีนี้มันมีหลักอะไรครับทำไมต้องเป็นสามเดือนสี่เดือนนะคุณหมอฮะ
คือในระดับภูมิคุ้มกันที่หลังจากฉีดไปแล้วนะครับ
ครับ
มันก็เอ่อมันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ทีนี้เราไม่รู้ว่าระดับที่ป้องกันได้หรือไม่เนี่ย ข้อมูลเนี้ยเอ่อไม่ไม่ไม่น่าจะมีมากเพียงพอหรือว่าไม่ไม่ไม่ดีพอ เพราะว่า
อืม
คนที่ฉีดแล้วก็ยังติดเชื้อได้
ฮะใช่
แต่ข้อมูลสำคัญที่เรามีอยู่เนี่ยครับคือคนที่ฉีดวัคซีนถ้าจำนวนหลายเข็มเนี่ย
ครับ
โอกาสเสียชีวิตมันน้อยลงอย่างมากอย่างมีนัยสำคัญครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ลดความรุนแรงของโรค
หาพูดง่ายๆว่าเออแหมผมต้องต้องบอกกับท่านผู้ฟังว่าเวลาของเราที่รู้จักโควิดมาจนกระทั่งบัดนี้เนี่ยมันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันผมใช้คำนี้ได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ถูกต้องครับเพราะเป็นโรคใหม่มากจริงๆ
นะครับ เป็นโรคใหม่อ่าเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะรีบประกาศให้ประชาชนได้รับทราบทันทีเลย
ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน แล้วตอนนี้มีมีสักกี่คนคุณหมอที่ แหมจะบอกว่ายังไม่เคยสักเข็มหนึ่งเนี่ยมีไหมฮะ
ยังมียังมีเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยต่อไปนะครับ
เลยฮะ
เอ่อเขาเรียกว่าอัตรา cover coverage นะหมายถึงว่าครอบคลุมของประเทศไทยครับ
coverage อืม ครับ
คนที่ได้ฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
แปดสิบสองจุดเก้า
ล่าสุดที่เรามีข้อมูล
นะฮะ อ่า
ครับ
ครับก็ถือว่า
จะมีคนที่ไม่ยอมฉีดมีอยู่ครับ
ครับแต่ว่าจะเป็นใครแต่แต่
หรือว่ามาฉีด
เชิญเชิญนะคุณหมอเชิญฮะ
หรือว่ามาฉีดไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างป่วยติด
อ๋อ
ว่าเดินทางไม่สะดวกแล้วอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจริงๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับครับครับมันก็เลยทำให้ตัวเลขมันไม่ครบร้อยแต่ถ้าไม่ถึงร้อยเนี่ยมันเราต้องซีเรียสไหมฮะคุณหมอฮะ
อ๋อเราถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจได้อยู่แล้วครับตรงนี้
อ๋อครับครับครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะถือว่าพอใจได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็เข็มสองเข็มสามเข็มสี่ฮะคุณหมอ
ครับ เข็มสองนี่ข้อมูลของเรานะครับที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยมีอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ได้สองเข็มแล้วครับ
โอ้ก็เยอะนะฮะ
ครับแล้วก็เข็มสามเนี่ยยังอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง
อ๋อ
ห้าสิบ ครับ
ครับยังสี่สิบห้าอยู่
ส่วนใหญ่จะได้สองเข็มแล้ว
สองเข็มไปแล้วอืมก็แสดงว่าความปลอดภัยก็มีมากขึ้นเป็นไปได้ไหมฮะเขาอาจจะคิดว่าเออสองเข็มแล้วเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะมี
ครับ
เอ่อภูมิคุ้มกันหมู่อะไรทำนองนี้คุณหมอ
อ๋อ herd immunity ทฤษฎีตรงนี้นี่ <laughs> ก็ เราถือเราถือว่าน่าจะได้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 เยอะพอสมควรพร้อมกับที่คนไทยก็ติดเชื้อไปเยอะมากแล้วนะครับ
อ่าฮะใช้คำว่า maybe แล้วกันนะฮะยังไม่สรุป
คนไทยติดเชื้อที่ ใช่ครับ
<laughs> ครับเอาละ
คนไทยที่ติดเชื้อเกินสี่ล้านหกแสนแล้วนะครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อแต่แต่ไม่ติดเลยก็ดีแต่ถ้าเกิดติดแล้วก็มันสังคมมันอยู่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ
ครับเอาละทีนี้
เห็นได้ว่าตอนนี้เราเราไปติดตามตรงที่อัตราตายกันซะมากกว่า
อ๋อเราเปลี่ยนทิศแล้วคุณหมออย่างอย่างวัคซีนแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยกว่าที่มันจะตกผลึกหรือมันจะ
ครับ
stable หรือมันจะเสถียรแบบวัคเข็มเดียวแล้วจบไปเลยเนี่ยอีกนานไหมฮะของโควิดเนี่ย
โอ้อันนี้บอกไม่ได้เลยครับเพราะว่า
บอกไม่ได้เลยใช่ไหมฮะอืม
ครับทั่วโลกก็พยายามที่จะทำให้เกิดอันนี้เป็นเขาเรียกว่าไอเดียเลยนะครับ ครอบคลุมได้หมดครับ
ฮะฮะ
แต่เรากำลังต่อสู้กับไวรัสเนี่ยไวรัสตัวเล็กๆเนี่ยครับแต่มันมีความสามารถพิเศษมันเปลี่ยนแปลงตัวมันเองได้เร็วขึ้น
โอ้
อย่างยิ่งเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับอย่างอย่างตัวเก่าๆที่เรารู้จักกันมาแล้วมีไหมฮะคุณหมออยากจะให้คุณหมอยกตัวอย่างสักนิดใช้เวลากี่ปีกว่าจะฟาดฟันกับมันได้จนอยู่หมัดเนี่ยคุณหมอ
โอ้
หรือไม่มีเลย
กว่าจะผ่านทดสอบการทดสอบวัคซีนแต่ละตัวนะครับ
ครับ
เฟสเฟสที่หนึ่งเนี่ยใช้อย่างน้อยเนี่ยก็คือดูความปลอดภัยใช่ไหมครับว่ายังไม่ยังไม่ดูประสิทธิภาพเอาดูความปลอดภัยก่อนว่าวัคซีนที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยฉีดเข้าไปแล้วนี่จะเป็นอันตรายต่อคนไหม
ครับ อืม
มันต้องผ่านในสัตว์ทดลองผ่านในหลอดทดลองมาก่อน
ครับ ครับ
พอผ่านใน step นี้เนี่ยถึงจะเข้ามาทดลองในเฟสที่หนึ่งของคน
อืม
ก็เฟสที่หนึ่งของคนนี่เราก็ต้องเลือกใช้ในคนที่มีสุขภาพดีที่เป็น
ฮะ
healthy volunteer เลยครับ
อ๋อครับ
ก็ ดูดูปริมาณไม่กี่คนนะฮะหลักร้อยคนนี่ฮะสิบถึงร้อยคนอย่างเงี้ยครับว่าปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอะ
แล้วก็กระตุ้นภูมิได้จริงอ่าให้รู้ว่ามันมีภูมิสร้างขึ้นมานะแค่นั้นครับ
ครับ อืมอันนี้ก็เป็นปีแล้วเนี่ยฮะเนี่ยฟังดูแล้ว
เป็นปีแล้วครับเป็นปี
เป็นปี <laughs> แต่ยังยังไม่ตกผลึกเลยนะ
เฟสที่หนึ่งปีก็เข้าหนึ่งปี พอเข้าเฟสที่สองครับเฟสที่สองก็เริ่มใช้ในคนทั่วไปที่เป็นโรคเป็นโรคด้วยเป็นโรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ใช้ใช้เพิ่มเข้าไปขยายจำนวนให้มากขึ้นครับ
อืม ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยคุณหมอครับเอ่อถ้าแต่คือบุคคลแต่ละคนมันจะมีเขาเรียกอะไรความสามารถทางร่างกายในการป้องกันโรคไม่เท่ากันเนี่ยเอ่อวัคซีนที่ได้รับไปเนี่ยมันก็จะมีผลไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมฮะ
การสร้างการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมากับการตอบสนองของวัคซีน
ฮะฮะ
ครับ
ครับ
มันก็มีหลายสาเหตุแต่ส่วนใหญ่ครับหลังจากที่ฉีดเข้าไปนี่จะสร้างจะสร้างวัคซีนแต่ก็จะมีคนบางกลุ่มครับ
ครับครับ ใช่ใช่
ที่ฉีดไปแล้วไม่สร้างก็มีครับ
ไม่สร้างอ๋อเราก็ต้องมานั่งวิจัยกันใหม่ว่าเป็นเพราะอะไรถูกไหมครับ
อาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมของเขาหรือมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อครับ
หรือว่ามีโรคภูมิต้านตนเองอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับอันนี้ก็
เขาก็จะไปสร้าง
อย่างน้อยก็สองปีแล้วนะคุณหมอเฟสสองเนี่ย
ครับ เฟสสองอีกสองปีครับ
<laughs> ยังไม่จบนะ
แล้วก็จะเข้าเฟสสามที่ทดลองยาวๆนี่เป็นปีเลยครับหลายปีเลยครับสามถึงห้าปีเนี่ยครับ
โอ้โห อุ๊ย ครับครับอันนี้คือยังไม่รวม
อันนี้คือพื้นฐานทั่วไปที่ที่ที่การพัฒนาวัคซีนครับ
ใช่ฮะ ครับยังไม่รวมว่าถ้าเกิดใช้ในระยะยาวจะมีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ยังไม่รู้
ใช่ ใช่ครับ
ต้องต้องใช้ไปเรื่อยๆครับครับคุณหมอครับ
แต่ในสถานการณ์ของโควิดนะครับ เราก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องมีการอนุมัติที่เรียกว่า emergency use นะครับ
อืม
authorization อียู
ฮะฮะ
เอ ครับ
อี ยู เอครับ
นะครับ ที่มีมีข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ดูความปลอดภัยในเบื้องต้นรีวิวจากจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืมครับเอาอย่างนี้เวลาเราใช้ปุ๊บแล้วเกิดบางคนเขาอาจจะมีปัญหาต่อทางร่างกายเราต้องไปศึกษาในรายละเอียดด้วยไหมครับว่าเพราะอะไรเนี่ยคุณหมอครับ
ชอบขนาด ใช่ครับก็ต้องก็ต้องก็ต้องติดตามไปข้างหน้าไปเพิ่มเติมครับเพราะมันชั่วโมงนี้มันต้องวัดแล้วครับว่า
อ๋อเลยฮะอืม ต้องวัดอืม
จำเป็นที่จะต้องแลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเพราะฉะนั้นไม่มีการร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนคุณหมอยืนยันได้ไม่มีทาง
อ่าหมายถึงว่าวัคซีนไอเดียวใช่ไหมครับ
อ่าหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าจะจะให้ร้อยให้วัคซีนทุกคนแล้วทุกคนไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
อ่าเป็นไปไม่ได้ครับเพราะต่างคนต่าง
เป็นไปไม่ได้ต้องมีสักคนสองคนอืม
ต่าง ครับผม
ครับที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรคนจะได้เข้าใจความจริงว่าเวลาที่เกิดเคสขึ้นมาแต่ละเคสบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เคสส่วนใหญ่เราก็ต้องมันก็เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับคุณหมอมันมีบ้าง
ครับถูกต้องครับ
<laughs> มันก็เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันหมดแต่เอาละตอนนี้เรามาสังคมไทยเราถึงเข็มสี่เข็มห้าจำเป็นไหมฮะ
ก็คือดูดูดูว่ามันเว้นระยะจากเข็มสุดท้ายไปเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
แล้วก็ชนิดของวัคซีนที่เราฉีดประเภทของวัคซีน ถาเราไปฉีดตัวเดิมๆซ้ำๆอย่างเงี้ยครับ
อื้ม
มันก็ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มให้มันสูง เรียกว่าไม่ได้เพิ่มความหลากหลายของมันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันก็กันไม่ได้
อ่าครับอ่าโอกาสที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดความหลากหลายก็จะมีมากขึ้นนะครับ
ฮะ
ถ้าเราฉีด
อ๋อครับคุณหมออย่างถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อกรณีของโรคอื่นๆที่เราคุ้นเคยกันอย่างเช่นเอ่ออะไรนะฮะ
ได้กัน
วัคซีนป้องกันอะไรนะที่สมัยก่อนเขาได้ปลูกฝีอะคุณหมอฮะ
อ๋อฝีดาษเหรอครับ
ใช่ไหมฮะอันนั้นคือครั้งเดียวแล้วอยู่เลยเอ่ออันนั้นเนี่ยองค์ประกอบของตัวเชื้อมันมันจะเป็นไวรัสหรือเปล่าผมไม่รู้นะคุณหมอนะมันจะแตกต่างจากโควิดยังไงฮะ
คือคือตัวพ็อกซ์ไวรัสครับวัคซีนฝีดาษฝีดาษนี่มันตัวขนาดใหญ่ และการกลายพันธุ์มันไม่มากเท่ากับไวรัสโคโรนาที่มันผ่านทางทางเดินหายใจครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ในยุคนั้นครับในยุคนั้นครับ
ในยุคนั้นครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอามาอยู่หมัดได้ถ้าเกิดกันไม่ให้มันแพร่พันธุ์ได้ขยายพันธุ์ได้ก็จบถูกไหมฮะ โดยหลักการแต่โควิดทำอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ครับใช่ ยังครับไม่ได้เลยครับโควิดเปลี่ยนแปลงตัวเองเร็วมากครับ
ยังไม่ได้ เลยครับโอ้อย่างนี้คุณหมอมันเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วขนาดไหนฮะเวลาเขาเขาจะเอาตัวรอดในชีวิตเขาเนี่ยฮะ
คือเวลาที่ตัวมันเปลี่ยนทางระดับลำดับพันธุกรรม ปกติการแบ่งตัวในทุกๆนาทีเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะผิดพลาดหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อยู่เสมอตลอดเวลาครับมันจะมีอัตราของมันอยู่ใช่ครับ
อืม ตลอดเวลาเลยฮะ อ๋อครับ
ทีนี้ถ้ามันเปลี่ยนแปลงตำแหน่งสำคัญทำให้เกิดการดื้อหรือว่าหลบต่อวัคซีน
ครับ
หลบภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยครับหรือว่าก่อโรคให้รุนแรงขึ้นอย่างเงี้ยครับเท่าที่เราเห็นข้อมูลมากันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ก็ต้องติดตามมันไปครับ
เราก็ไม่รู้เลยดิฮะว่าอนาคตมันจะเป็นมันมันมีโมเดลอธิบายได้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกครับ
โอ้โหแหมกำลังหลับตานึกภาพอย่างนี้คุณหมอว่ามนุษย์เราเนี่ยกว่าหางจะหายไปเนี่ยใช้เวลาเป็นล้านล้านปีใช่ไหม
ใช่
แต่เจ้าไอ้เจ้าโควิดเนี่ยมันใช้เวลาทุกนาทีเลยนะคุณหมอ
ครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติของการเปลี่ยนแปลงยีนอยู่แล้วครับ
โอ้โห ครับแล้วแล้วอย่างนี้เราเราจะทำวัคซีนกันเขาได้ยังไงฮะมันก็ต้องมีตัวหลักๆของมันอยู่หรือเปล่าคุณหมอ
ใช่ครับใช่ใช่ก็คือตรงตอนนี้เราเลือกตรงส่วนที่เป็นหนามที่ครับในการจับเข้าสู่เซลล์
ฮะ
แล้วภูมิคุ้มกันถ้าเกิดเป็นภูมิคุ้มกันต่อตรงส่วนชิ้นส่วนหนามทำให้เข้าสู่เซลล์ไม่ได้อย่างเงี้ยครับเราจะเลือกตรง part นี้เข้ามาทำครับ
อ๋อ เป็น part ใหญ่สุดไหมฮะ
เป็น part หลักครับ
part หลักอืม
ถามว่าใหญ่สุดไหมนี่ยังไม่กล้าตอบครับ
ยังต่อ
แต่ตอนนี้ที่ใช้กันนี่คือในส่วนของ S ครับ
<laughs> ตัวนี้ อืม
S โปรตีนครับครับผม
กับมันยัง
spike protein ครับ
อ่าคือไอ้ตัวนี้ spike protein มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าเรายังเห็นอยู่ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เป็นพวกอย่างที่คุณหมอใช้คำว่าเป็นหลักใช่ไหมฮะเป็นหลักเสร็จปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบล็อกตัวนี้ไม่ได้เนี่ยโอกาสที่ไอ้ไอ้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของมันซึ่งมันมีอยู่ตลอดเวลาก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ยกเว้นว่าไปเจออะไรเข้าอีกอย่างหนึ่งในอีกเรื่องหนึ่ง
ครับคือถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันหลบได้อย่างเงี้ยมันยังจับได้เข้ามาอย่างเงี้ยครับทำให้วัคซีนจับตัวเชื้อไวรัสไม่ได้ครับ
โอ้โห ฮะฮะ ครับแล้วโดยธรรมชาติของมันเนี่ยคุณหมอครับถ้าสมมติเราจับมันได้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่มันจะหยุดการการ ไม่ใช่ขยายพันธุ์เขาเรียกนะฮะเอ่อกลายพันธุ์มีสูงไหมฮะ
คือถ้ามันหยุดมันได้มันก็ไม่แพร่พันธุ์ในร่างกายมันในในสิ่งมีชีวิตอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆครับ
มันก็ตายไปเองเนี่ยฮะ
ครับมันไม่ได้ล่องลอยอยู่ในอากาศแล้วจะมีชีวิตยาวนานอะไรอย่างนั้นนะครับมันก็จะสลายไปปริมาณมันน้อยลงไปอย่างเงี้ยครับ
ฮะ นั่นดีครับ อ๋อ
ปกติที่มันจะแพร่พันธุ์ได้ส่วนใหญ่มันอยู่ในสิ่งมีชีวิตในเซลล์ครับ
ครับ ครับแต่ถ้าเกิดเซลล์เราตายไป
ที่มันเพิ่มปริมาณเยอะๆครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเขากลายพันธุ์อย่างนี้เราเรียนรู้เข้ามาปุ๊บโอ้โหมันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะฮะคุณหมอ
ถูกต้องครับ
โอ้โหยากไหมฮะเนี่ย
<laughs> ยากครับ
เนี่ยขนาดแพทย์ยังบอกยากเลยพวกผมนี่ไม่เหลือเลยนะ
คือโควิดที่เปลี่ยนแปลงทฤษฎีเปลี่ยนแปลงทฤษฎีเราเร็วมากเลยครับ
เลยฮะยังไงฮะคุณหมอฮะ น่าสนใจ
ก็
เดิมทีเดิมทียังไงคุณหมอครับ
คือ คือคือพอเวลาเราคิดว่าเราฉีดวัคซีนเข้าไปสองเข็มเนี่ยเอาอยู่ใช่ไหมครับอย่างที่บอกว่าฝีดาษอย่างเงี้ยเราฉีดมามันก็กันได้ยาวนานก็หายไปจนจนคุมโรคได้โรคโปลิโออย่างเงี้ยนะครับก็คุมโรคได้ไอ้อื่นโรคหัดโรคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ อ่า อ่าครับครับ ครับ ครับ
แต่พอมาเจอโควิดเนี่ยครับใส่วัคซีนเข็มที่หนึ่งมีเข็มที่สองปรากฏว่าคนฉีดสองเข็มมาต่อมาแป๊บหนึ่งก็ติดกันเยอะมากครับฉีดเข็มสามก็ยังติดเข็มสี่เข็มห้าก็ยังติดอย่างเงี้ยครับ
ติดอีก อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
แปลว่ามันหลบภูมิคุ้มกันแต่สิ่งที่เราพบคือความรุนแรงมันไม่เยอะอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเอ่อ
อืม
ส่งให้ให้ส่งเสริมให้มีการฉีดวัคซีนต่อเนื่องครับ
อ่าครับแสดงว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณหมอเราจะต่อยอดไปทางไหนฮะ
คือการป้องกันฮะตรงนี้เรื่องของการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อครับผมก็ก็ก็ต่อยอดไปในทางเรื่องของวัคซีนการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
การป้องกันอืม ครับ ครับ
ในกลุ่มคนที่ไม่สร้างภูมิคุ้มกันเราก็จะมี long acting antibody ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ที่ฉีดวัคซีนที่พัฒเอ่อมันเป็นแอนติบอดีที่พัฒนามาแล้วสามารถคุมได้ระยะหนึ่งเลยอย่างเงี้ยครับ
ฮะ อ๋อครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีความพร้อมของร่างกายอยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองโดยธรรมชาติด้วยใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับใช่
ครับต้องต้องทำยังไงครับคุณหมอ ออก
ก็ดูแลร่างกายให้แข็งแรงครับปกติเนี่ยครับ
ฮะ หมายถึงว่าออกกำลังกาย
อ่าถ้าในคนที่วัยหนุ่มสาวหรือว่าวัยเด็กอะไรเงี้ยฮะร่างกายยังพัฒนาดียังมีการตอบสนองต่อต่อต่อการพัฒนาการเจริญ
อืม
เติบโตของร่างกายอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เอ่อกินวิตามินพักผ่อนนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยครับกินอาหารให้สมดุลร่างกายเราก็แข็งโดยธรรมชาติออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับ
ฮะ อ๋ออันนี้ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาแข็งแรงขนาดนั้นไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหมฮะเป็นแค่
ไม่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 จำเป็นครับ
ธรรมดาธรรมดาแค่คุณไม่เจ็บไม่ป่วยก็ถือว่าคุณมีภูมิอยู่แล้วถูกไหมฮะโดยหลักการ
ครับ
อ๋อครับ
ทีนี้ถ้าในกลุ่มเสี่ยงครับผู้ที่อายุมากไปแล้วเงี้ยครับในคน
ครับ
สูงวัยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เกินหกสิบเกินเจ็ดสิบเกินแปดสิบอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยก็จะประสิทธิภาพการสร้างเซลล์ใหม่ของร่างกายก็จะน้อยลงอย่างเงี้ยเราก็ต้องควรจะเสริมเข้าไปครับ
ครับ อืม อ๋อเสริมก็คือเสริมไอ้เจ้าวัคซีนที่ว่านี่แหละเพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันยังไม่ตกผลึกว่าเข็มเดียวอยู่ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อืมครับโอ้โหฟังแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ต้องมีแต่อนาคตข้างหน้าเป็นไปได้ไหมคุณหมอว่าถ้าสมมติว่าผมไม่แน่ใจนะคือระหว่างการที่เราไปศึกษาหาวัคซีนในการป้องกันกับการที่จะผลิตยาออกมาเพื่อฆ่ามันเนี่ยอันไหนมันจะง่ายกว่ากัน
คือคือมันมีสองแนวทางไงครับว่านี่คือการป้องกันด้วยการใช้วัคซีนกับการรักษาครับก็ต้องพัฒนาเรื่องยาครับนะครับถ้าเกิดติดไปแล้วเนี่ยยามาเร็วเลยอย่างเงี้ยยิ่งเร็วยิ่งดีอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ ฮ่าฮะ การรักษาอืม ยิ่งเร็วยิ่งดีอืมแต่จะเป็นยา
ก็ยิ่งรักษาได้เร็ว
ยาฆ่าเชื้อโควิดโดยตรงหรือเปล่าหรือว่าเป็นยาฆ่าไวรัสธรรมดา
ก็ค่าฆ่าเชื้อโควิดโดยตรงดิครับ
โดยตรงอ๋อ
คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าถ้ายุคในช่วงที่ไข้หวัด เอช ไฟ เอ็น วัน ที่เข้ามาหรือไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่ที่เข้ามาในระบาดในปี
ห้าห้า
สองพันเก้า ไข้หวัด สองพันเก้า จำได้ใช่ไหมครับ
จำได้ครับจำได้ครับ
ช่วงนั้นเราพัฒนาวัคซีนไม่ทันแต่ปรากฏว่ายาโอเซลทามิเวียครับทามิฟลูที่เราได้ยินชื่อกันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อ่า
พอ treat ปุ๊บแล้วเอาอยู่เลยอย่างเงี้ยครับล็อกการระบาดของโรคได้ลง
อ๋อนั่นมันมีอยู่แล้วนี่ฮะคุณหมอ
ได้ว่าได้อยู่หมัดเลยใช่ครับอันนี้คือยายายาสำหรับไข้หวัดอินฟลูเอนซ่าครับ
ครับ ครับแต่ถ้าโควิด
แต่พอเชื้อโคโรนาหรือโควิดเนี่ยครับคนคนละตัวกันอย่างเงี้ยครับ
คนละตัวกันแล้วยังไม่เรายังไม่สามารถผลิตยาออกมาทันพูดง่าย
แต่ตอนนี้ยายาก็ใช้เราก็ใช้ฟาวิพิลาเวียใช่ไหมครับโมโนพิลาเวียแพกซิโลวิดตรงนี้ครับสามตัวที่เราใช้เป็นหลักอยู่
ๆออกใช้ฟาวิอยู่อืม ครับ อ๋อครับแล้วก็เข้า
ครับ แต่พอใช้ไปมันดื้อยาเร็วเขาบอกแพท
อ้าว
ยาฟาวิเนี่ยไม่ค่อยจะได้ผลอะไรอย่างเงี้ยในใน ในการศึกษาทั่วไปแต่ของเราก็จะมีหลายหลายการศึกษานะครับที่บอกว่าได้ได้ผลดีในกลุ่ม
ครับ
ที่ที่ได้รับยาเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับแสดงว่ามันก็ต้องใช้ให้มันเหมาะกับคนไข้แต่ละคนด้วยโอ้โหก็หลากหลายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับคุณหมอ
ตามตามสถานการณ์แล้วไวรัสมันก็เปลี่ยนแปลงกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆก็เร็วเหมือนกันครับ
ครับเอา
ไม่ใช่จะดื้อต่อวัคซีนหลบวัคซีนดื้อต่อยาด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอ้เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าถ้าไม่อยากมีปัญหาอะไรใครที่อย่างผมเนี่ยไม่ยังไม่ได้รับเข็มสี่ก็ควรจะไปรับวัคซีนซะนะครับคุณหมอครับ
ครับ
ครับคุณหมอคุณหมอมีอะไรจะฝากไหมฮะ
ครับ ใช้นโยบายครับ
มีอะไรจะฝากไหมสำหรับคนที่อาจจะ เฉยๆไม่สนใจเรื่องวัคซงวัคซีนอะไรทำนองนี้คุณหมอ
คือเราก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขครับกระทรวงสาธารณสุขรณรงค์อยู่ในสองเรื่องหลักเลยนะครับในเรื่องของ
ครับ
Universal Prevention เราก็ใช้มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที ครับเว้นระยะห่างล้างมือนี้ยังคงใช้ตามปกติ
อืม
เพื่อดูแลตนเองรวมทั้งการใส่แมสใช่ไหมครับเรายังไม่ได้บอกให้ให้ยกเลิกการใส่แมส
ครับ ฮะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้สัมผัสกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะถอดบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้หรืออยู่ในที่ที่ชุมชนหรืออยู่ใกล้ชิดกับผู้อื่นนี่ครับก็ควรจะป้องกันระหว่างกันครับ
ครับ อ๋อใช้
อันที่สองเลยเนี่ยคือเรื่องของ
อือฮึ
universal vaccination
ครับ
ก็เป็นไปตามที่ได้คุยกันมาเนี่ยครับ
อืมครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจให้ชัดเจนแล้วก็ยังต้องอยู่กับเขาต่อไปแต่ว่าอนาคตเราควรจะอยู่กับเขาได้นะฮะคุณหมอฮะ
ตอนนี้เราคิดว่ามันความรุนแรงมันลดลงมาครับอัตราตายมันน้อยลงมากเลยครับ
ระดับหนึ่ง อืมครับอนาคตก็ขอให้เป็นเพียงแค่หวัดธรรมดากันแล้วกันนะฮะคุณหมอฮะ
นะครับเขาเรียกเข้าสู่ endemic area ครับเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ
ครับ อ๋อมีโอกาสใช่ไหมคุณหมอ
ครับ
มีโอกาสนะฮะอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับนายแพทย์อาชวินโรจนวิวัฒน์นะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขคุณผู้ฟังครับนี่แหละครับ ก็ใครยังไม่ได้ไปรับเข็มกระตุ้นเข็มสี่เข็มห้า เอาเข็มสี่ก่อนแล้วกันก็ไปก่อนใครยังไม่ได้เข็มสองก็ไปเข็มสองใครยังไม่ได้เข็มสามก็ไปเข็มสามนะครับจะได้ เป็นการดูแลตัวเองในระดับหนึ่งแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของตัวเองให้มีความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับก็จะช่วยป้องกันได้ เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าก็จะเป็นช่วงเล่าลือวันนี้เรื่องของทักษะในการเตรียมพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเจ็ดประการด้วยกันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมชาย ตู้แก้วผู้อำนวยการกองประเมินผลกระทบต่อสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ส่วนคำถามวันนี้เราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินได้นำเสนอสินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารออมสินนะครับโดยสามารถ ขอวงเงินสินเชื่อได้ไม่เกินสิบเท่าของรายได้นะครับแต่จะต้องไม่เกินจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ